สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 20 เดือนกรกฎาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนะครับ ตอนนี้เรามีการเปลี่ยน Line ID แล้วนะครับนักลงทุนใครสนใจเดี๋ยวเอา Line ID จากตัวลิงก์ด้านล่างได้เลย VT Market ครับกับ PROMOTION ใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับนักลงทุนเพียงแค่ชวนเพื่อนของนักลงทุนเข้ามาเทรดภายใต้ลิงก์ IB ของนักลงทุนในวันนี้รับทันทีเลยครับ 50 US ดอลลาร์ FX Pro นะครับกับโบรกเกอร์ที่มีความใหญ่เป็นระดับโลกแบบนี้การดำเนินการที่รวดเร็วระดับ millisecond ในการส่งคำสั่งการซื้อขาย บอกไว้เลยว่าไวมากครับไม่มี requote นะครับ WeTrade Interest WeTrade ครับเป็นโบรกเกอร์ที่มาจากประเทศอังกฤษนะครับนักลงทุนครับมีบัญชีฟรี swap ทองคำแล้วก็ silver ให้นักลงทุนได้ทำการเลือกสรรและทั้งหมดนี้นะครับฟรีทุกประเภทบัญชีเลย ใครสนใจดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมสรุปข่าวเช้ากับกระผมครูเปานะครับเราพานักลงทุนไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street กันก่อนเลยครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ปิดบวกกันไปอย่างสดใสเลยนะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ครับนักลงทุนครับปรับตัวปิดพุ่งไป 754 จุดขานรับกับผลประกอบการที่แข็งแกร่งดัชนี S&P 500 ปรับตัวปิดบวกไป 2.76% แล้วก็ NASDAQ ปิดบวกไป 3.11% ครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า 700 จุดในวันอังคารที่ผ่านมาขานรับกับผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนรวมถึงบริษัท Halliburton ซึ่งเป็นบริษัทพลังงานรายใหญ่ของสหรัฐครับบรรยากาศการซื้อขายในตลาดหุ้นนิวยอร์กเป็นไปอย่างคึกคักเนื่องจากนักลงทุนขานรับผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนโดยบริษัท Halliburton เปิดเผยกำไรไตรมาสที่ 2 พุ่งขึ้น 41% และก็คาดการณ์ว่าผลประกอบการของบริษัทจะขยายตัวแข็งแกร่งขึ้นอีกเนื่องจากความต้องการการขุดเจาะน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นทั้งนี้ข้อมูลดังกล่าวช่วยหนุนราคาหุ้น Halliburton ปิดตลาดพุ่งขึ้น 2.11% ครับบริษัท Hasbro นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตและก็จำหน่ายของเล่นรายใหญ่ของสหรัฐเปิดเผยกำไรต่อหุ้นในไตรมาสที่ 2 พุ่งขึ้น 10% แตะที่ 1.15 ดอลลาร์สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะอยู่เพียงแค่ 94 เซนต์ซึ่งช่วยหนุนราคาให้กับหุ้น Hasbro นะครับปิดตลาดเพิ่มขึ้น 0.71% ทีนี้เราก็มาดูครับสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีการเผยในคืนที่ผ่านมานะครับก็คือกระทรวงพาณิชย์สหรัฐมีการรายงานว่าตัวเลขการเริ่มต้นสร้างบ้านลดลง 2% ในเดือนมิถุนายนสู่ระดับ 1.559 ล้านยูนิตซึ่งเป็นระดับต่ำที่สุดนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี 64 และก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 1.58 ล้านยูนิตจากระดับ 1.591 ล้านยูนิตในเดือนพฤษภาคมครับ ต่อมาครับเราพานักลงทุนไปดูการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันดิบกันบ้างครับเมื่อคืนก็สามารถปิดบวกกันไปได้นะครับแต่ก็บวกเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคารโดยตลาดได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และก็การคาดการณ์ที่ว่าอุปทานน้ำมันในตลาดโลกจะเผชิญกับภาวะตึงตัว สัญญาน้ำมันดิบ WTI นะครับปิดในแดนบวกติดต่อกันเป็นวันที่ 3 เนื่องจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ยังคงเป็นปัจจัยหนุนตลาด โดยดัชนีดอลลาร์ซึ่งเป็นดัชนีวัดความเคลื่อนไหวของดอลลาร์เมื่อเทียบกับ 6 สกุลเงินหลักนะครับคืนที่ผ่านมาก็ลดลงไปประมาณ 0.64% นักลงทุนคาดการณ์ว่าอุปทานน้ำมันในตลาดโลกจะเผชิญกับภาวะตึงตัวหลังจากมีรายงานว่าประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐเตรียมประกาศใช้มาตรการเพื่อรับมือกับภาวะโลกร้อน ซึ่งมาตรการดังกล่าวอาจจะส่งผลกระทบต่อการผลิตน้ำมันในสหรัฐ นอกจากนี้ประธานาธิบดีไบเดนยังไม่สามารถโน้มน้าวให้สมาชิกกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน เพิ่มกำลังการผลิตเพื่อสกัดการพุ่งขึ้นของราคาน้ำมันได้ หลังจากเสร็จสิ้นการเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนอกจากนี้นะครับบริษัท Gazprom PJSC ซึ่งเป็นบริษัทพลังงานรายใหญ่ของรัสเซียประกาศภาวะสุดวิสัยในการจัดส่งน้ำมันให้กับผู้ซื้อก๊าซธรรมชาติหลายรายในยุโรปซึ่งความเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่ารัสเซียมีเจตนาที่จะควบคุมการจัดส่งก๊าซธรรมชาติให้กับยุโรปและก็จะยิ่งทำให้อุปทานพลังงานเผชิญกับภาวะตึงตัวมากยิ่งขึ้นทั้งนี้ครับภาวะสุดวิสัยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ระบุในสัญญานะครับซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อช่วยให้คู่สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นอิสระจากข้อบังคับทางกฎหมายเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้อาทิข้อพิพาทด้านแรงงานการก่อการร้ายและก็ภัยพิบัติทางธรรมชาติครับนักทุนนี่คือข่าวพลังงานนะครับปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำของเราครับทองปิดบวกเล็กน้อยนะครับบอนด์ยิลด์พุ่งสกัดแรงซื้อสัญญาทองคำปิดบวกเล็กน้อยในวันอังคารที่ผ่านมาเนื่องจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเป็นปัจจัยกดดันตลาดครับหลักๆก็มีเพียงเท่านี้แล้วก็ที่เหลือให้นักทุนจับตาดูการประชุมนโยบายของธนาคารกลางยุโรปนะครับในวันพฤหัสบดีเพราะว่ามันจะมีผลมายังดอลลาร์แล้วก็ส่งผลกระทบมายังราคาทองคำของเราและนี่ก็คือทั้งหมดครับนักทุนที่เราจะคุยกันในช่วงเช้าวันนี้สวัสดีครับ